ไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อเฒ่าหนวดตำบักหุ่ง โอ้โหบ่ได้ ใส่ลงไปโลดบักพริก กระเทียม ตาม ตำบักหุ่งกินแซ่บๆกับทอดปลานิล มื้อนี้มีลมพี่น้องเอ้ย แต่ก็มีแดด เมื่อวานว่าเพิ่นฝนสิตกบ่ตกแหม ตำบักหุ่งกินแซ่บๆ อืมลงไปลงไป ใส่มะเขือเทศแล้วก็ดาวลงไปโลด ใส่อีกจักหน่อยก่อน พอ เดี๋ยวมันสิส้ม ส้มหลายก็เป็นตากิน แต่ แต่ว่าต้องให้ได้รส คือสามรส อันนี้ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใครมักนัวก็ใส่หลายๆใครบ่มักนัวก็บ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้องเอ้ย น้ำกระเทียมดอง ใส่ลงไปจักหน้อย ของผมนะมันต้องได้สามรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน ถ้าบ่ได้สามรสมันบ่แซ่บ ถ้าเป็นปลาแดกขวดเราก็ต้องเขย่าซะก่อน ถ้าเป็นปลาแดกตอนเราก็ต้องเคี่ยหนอนออก ปลาแดกตอนผัด ถ้าบ่มีหนอนก็ของปลอมนะพี่น้องเอ้ย ของแท้มันต้องมีหนอน นั่นลืมไปเอาซ้อนกันเด้อ ได้ซ้อนมาแล้วครับยอกไปยอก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 เรื่อยๆ อย่าไปตำแห้งมันสิกระเด็นเข้าตา <laughs> ชิมมันก่อน อืม เส้นเหยาะลงไป อย่าไปตำหลายครับ เส้นมันสินุ่ม มันสิบ่กรอบ ยอกๆนิดๆหน่อยๆก็พอละ แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งพ่อเฒ่าหนวด แล้วล่ะ อืมเทลงไปรส อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย นี่ครับนี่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 ตำบักหุ่งพ่อเฒ่าหนวด เบิ่งรูปปลานิลทอด <laughs> เบิ่งว่าพี่น้องพุ่นนะ สีสันเป็นไงครับ เบิ่งปลานิลปลานิล <laughs> ผักก็มีนิดๆหน่อยๆกะหล่ำอยู่ในสวนครับ เก็บมาในสวน กรอบทั้งกรอบทั้งหวาน เดี๋ยวผมจะชิมก่อน เดี๋ยวชิมก่อนครับเดี๋ยวชิมให้เบิ่ง กะหล่ำกรอบกรอบทั้งกรอบทั้งหวานนะ กะหล่ำ บ่มีเคมี อืม อืม แซ่บครับ กินข้าวนำกันนะครับเด้อ